จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโรงเรียนที่เราเรียนอยู่มีหลักสูตรเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่ หรือที่เรียกกันว่าคู่สามีภรรยา โดยการจับคู่ชายหญิง แต่ไม่สามารถเลือกคู่ได้ เรื่องราวความรักของยาคุอินจิโร่กับชีวิตในรั้วม.ปลายที่มีสาวสวยทั้งสองเข้ามาในชีวิต รักสามเศร้าครั้งนี้พระเอกจะเลือกใครกันแน่ สวัสดีครับ ผมนายตัวประกอบ วันนี้จะมาแนะนำอนิเมะ love comedy อีกเรื่องที่มีชื่อว่าแผนสมรสไม่สมเลิฟ ซีรีส์มังงะญี่ปุ่นที่ตีพิมพ์ตั้งแต่เดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2561 บนนิตยสารยังเอสและได้ตีพิมพ์ในรูปแบบรูปเล่ม ปัจจุบันมีทั้งหมด 9 เล่ม ที่เขียนโดยคุณยูกิคานามารุ และได้ฉายเวอร์ชันอนิเมะซีรีส์ในวันที่ 9 ตุลาคม ถึง 25 ธันวาคม ปี 2565 ผลิตโดยสตูดิโอมาเธอร์จำนวน 11 ตอน เรื่องราวจะเกี่ยวกับจิโร่หนุ่มม.ปลาย virgin ที่ได้ศึกษาอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น ความสามารถไม่มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษอยู่ในระดับปานกลาง ได้มีเพื่อนสมัยเด็กที่ชื่อซากุระสกะชิโอริ สาวม.ปลายสุดน่ารัก เรียนเก่ง และเป็นที่รักของทุกคน และเป็นรักแรกที่ไม่สมหวังของจิโร่ด้วยเช่นกัน แต่จริงๆแล้วชิโอริก็มีใจให้จิโร่เหมือนกัน แต่ด้วยเหตุการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างทำให้ทั้งคู่ไม่สามารถได้สารภาพรักกันสักทีจนเมื่อถึงวิชาแผนสมรสจำลองชีวิตคู่แบบสามีภรรยา ภาคปฏิบัติที่จะให้นักเรียนชายหญิงจับคู่โดยการสุ่ม และให้ไปใช้ชีวิตคู่กันที่หอพักรับรองของโรงเรียน ภายในห้องจะมีกล้องคอยตรวจสอบความสวีท ความเอาใจใส่ หรือพูดง่ายๆก็คือความรักที่ต่างฝ่ายต่างมีให้กันโดยระบบ AI และกล้องจะคอยตรวจจับและให้คะแนนแต่ละเหตุการณ์แต่โรงเรียนมีกฎอยู่ว่าห้ามทำอะไรเกินเลย ยกตัวอย่างก็การมีเพศสัมพันธ์ และถ้าทำคะแนนถึงแรง A และติดสิทธิ์อันดับแรกจะมีสิทธิ์สามารถเปลี่ยนคู่สมรสได้จิโร่กับชิโอริที่รู้เรื่องนี้อยู่ดีแล้ว ต่างฝ่ายก็ต่างอยากคู่ด้วยกัน แต่ฝันก็ต้องสลาย เมื่อพระเอกได้ไปคู่กับวาตานาเบะอาคาริสาวแก้วสุดสวยประจำห้องของพระเอก เดิมทีทั้งสองก็ไม่ค่อยจะถูกชะตากันเท่าไหร่ แต่หลังจากนี้ไปทั้งคู่ต้องแกล้งรักแกล้งชอบกัน เพื่อที่จะให้ถึงแรง A และเปลี่ยนคู่หนีกันได้สักที เรื่องราวคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับผมเรื่องนี้ให้กลิ่นอายเหมือนรักลวงป่วนใจไหมนะสำหรับผมโดยเฉพาะความสัมพันธ์ของตัวละครและก็นิสัยของ 3 ตัวละครหลักด้วยไว้จะพูดเป็นช่วงๆนะครับ ตัวละครพระเอกอย่างยาคุอินจิโร่เป็นพระเอกทั่วไปสายพ่อแดดประเทศไทย นิสัยดี แต่ชอบมองโลกในแง่ร้าย แถม virgin อีกต่างหาก บทถูกสร้างให้อารมณ์คล้ายๆกับอิจิโจราคุจากรักลวงป่วนใจนะ ที่คอยต้องรับมือกับสาวๆที่เข้ามาในชีวิต มีเพื่อนสมัยเด็กที่ชอบเหมือนกัน ตอนแรกๆก็ไม่ได้ชอบนางเอกเหมือนกัน แต่พอเวลานางเข้าลงหัวปักหัวปำกันเลยครับ แต่ความจริงโดยรวมเหมือนราคุจะดูดีกว่าเยอะ อาจจะมีสถานการณ์ต่างๆ ที่ทำให้คนดูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่เวลาโชว์เท่เมื่อไหร่ พระเอกก็ถือว่ามีนิสัยในฝันของผู้หญิงหลายๆคนเลยครับวาตานาเบะอาคาริ คนนี้น่าจะเป็นนางเอกนะสำหรับผม เพราะมีโมเมนต์เยอะกว่าชิโอริด้วยซ้ำดีไซน์ตัวละครจัดว่าดีตามคอนเซปต์สาวแกวสุดฮอตนิสัยดีพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมพูดจาห้วนๆนิสัยคล้ายๆจิโตเกะเพราะปากไม่ค่อยตรงกับใจแต่เรื่องการใช้ความรุนแรงจิโตเกะชนะขาดครับแรกๆก็ไม่ค่อยชอบพระเอกแต่พอกลางเรื่องไปก็ตามสภาพครับและเวลาอ้อนก็น่ารักสุดๆไปเลยของเขาดีจริงครับคนนี้ซากุระสกะชิโอรินางรองเพื่อนสมัยเด็กของจิโร่นิสัยดีเป็นมิตรพูดจาไพเราะและน่ารักแต่บางครั้งก็แอบขัดใจกับนิสัยไม่ค่อยกล้าแสดงออกของเธอเท่าไหร่และเป็นรักแรกที่ไม่สมหวังของพระเอกด้วยดีไซน์ตัวละครก็ถือว่าพอใช้ได้น่ารักตามมาตรฐานแต่ผมชอบอาคาริมากกว่า เทนจิ มินามิ พ่อหนุ่มม.ปลายสุดหล่อ ทั้งเก่งเรื่องเรียนและเรื่องกีฬา เป็นที่รักของสาวๆ รวมถึงอาคาริด้วย อาคาริจะมีอาการกีกาทุกครั้งที่เห็นมินามิ นอกจากฮอตในหมู่สาวๆแล้ว ผู้ชายบางคนก็ยังรู้สึกใจเต้นตุบตับและหวั่นไหวกับมินามิด้วย ไม่เบาจริงๆเลยนะครับคนนี้ เพลงเปิด To Full Love ขับร้องโดยคนรียูแต่ผมอ่านถูกไหมน่าจะอ่านถูกแหละ ถือว่าเป็นเพลงที่ฟังสบายและไพเราะ แต่สำหรับผมผมไม่ค่อยชอบเพลงนี้เท่าไหร่ ขออภัยคนที่ชอบด้วยนะครับ แล้วก็เพลงปิด Stuck on You และ Swallow ขับร้องโดยคุณนารูอย่างนี้ปะวะ เป็นเพลงที่เพราะแต่ก็ไม่ใช่แนวของผมอยู่ดี โดยรวมสำหรับผมเรื่องนี้ถือว่าดีมาก ทั้งเนื้อเรื่องและบทบาทของตัวละคร รวมไปถึงความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอก ในเรื่องเราจะเห็นโมเมนต์ต่างๆของพระเอกกับนางเอกที่มีทั้งความหวานและความเศร้าบวกกับฉาก service อันสุด เซ็นเซอร์ไปก่อนดีกว่า แล้วเราก็จะเห็นพระเอกกับนางเอกเริ่มเข้าใจกันและเริ่มหลงรักกันมากขึ้นเรื่อยๆ โมเมนต์ต่างๆ ถือว่าสมเหตุสมผลไม่ได้ใส่มาจนเลี่ยนเกินไปสำหรับผมมันฟินและอินไปในเวลาเดียวกันเลยครับ พูดอวยมาเยอะขนาดนี้แล้ว แต่ก็มีส่วนที่ผมไม่ชอบเช่นกันนะ ก็อย่างเช่นนางรองขออภัยคนที่ชอบณตรงนี้ด้วยนะครับ บางครั้งก็มีนิสัยน่ารักนะ เธอมีนิสัยน่ารักดี แต่บางครั้งผมก็ขมวดคิ้วไป อาจจะเป็นเพราะนิสัยของตัวละครกับบทบาทของเรื่องก็ได้ แล้วก็นิสัยและบทบาทของพระเอกกับนางเอกในบางฉาก แบบทั้งที่ตอนอยู่ที่ห้องด้วยกัน2ต่อ2อะไรเงี้ย ก็รู้สึกแบบเหมือนทั้งคู่จะเริ่มรักกันและมีอะไรที่มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่พอต่างฝ่ายต่างมาเจอคนที่ตัวเองชอบก่อนหน้านี้แล้วนั้น บทบาทก็เหมือนจะแบบลืมทั้งสองทั้งพระเอกนางเอกอะลืมเรื่องราวที่เคยได้ทำก่อนหน้านี้มาทั้งหมดเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะ แต่ก็หลังๆก็เวลาทั้งคู่ทำอะไรก็จะนึกถึงกันแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ เอาให้มันสักอย่างดิเฮ้ย แล้วก็เพลงเปิดกับเพลงปิดที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะมันไม่ใช่แนวของผมด้วยเนาะ แต่เท่าที่ผมฟังผ่านๆแล้วเพลงปิดก็น่าจะเพราะนะ แต่ด้วยที่อนิเมะมันสนุกเกินไปทำให้ผมกดข้ามอย่างเดียวเลย สำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนว love comedy สายรักๆหวานๆพร้อมฉาก service สุด ดี ผมแนะนำเรื่องนี้เลยนะครับ ก็สำหรับผมเรื่องนี้ผมให้ 9 เต็ม 10 นะ ก็เกือบจะเต็ม 10 แล้ว แต่ติดตรงที่นางรองกับเพลงเปิดที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ความน่าติดตามผมให้ 10 เต็ม 10 เลยนะ เรื่องนี้ เพราะผมอยากรู้ว่าจิโร่จะเลือกใคร และอีกเหตุผลก็คืออาคาริงานดีครับ ประเทศของเรามีเวอร์ชันแปลไทยโดยสำนักพิมพ์ฟินิกซ์เรื่องของขาดหายห่วงได้เลยครับ หน้าเว็บก็ยังมีของอยู่นะ สามารถไปจับจองกันได้ ก็ท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยนะครับ ผมจะพยายามหาอนิเมะมาแนะนำให้ชมกันนะ ก็นี่เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ก็สามารถติชมได้เต็มที่ แต่ก็อย่าติชมกันแรงไปนะ ผมกลัว <laughs> และจะพยายามนำไปปรับปรุงใช้ให้ดีกว่าเดิมครับ ก็เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม